ขุนพันธรักษ์ราชเดชได้รับการขนานนามไว้หลายฉายา ทั้งขุนพันดาบแดง ขุนพันดาบคู่ และขุนพันจอมขมังเวท ท่านมีอายุยืนยาวถึง หนึ่งร้อยสาม ปี สร้างวีรกรรมอันน่าทึ่งไว้อย่างมากมาย ใช้ทั้งความกล้าหาญและใช้ปัญญาในการปราบโจรผู้ร้าย และยังเล่าลือกันว่าวิชาอาคมของท่านไม่เป็นสองรองใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาคงกระพันกำบังกาย ในช่วงชีวิตของขุนพันธ์ได้ฝึกวิชาอาคมหลายอย่าง ทั้งวิชากำบังกาย อยู่ยงคงกระพัน การดูฤกษ์ยาม ซึ่งการดูฤกษ์ยามนี้ก็จะต้องทำทุกครั้งก่อนออกไปปราบโจรผู้ร้าย นอกจากนี้หากวันใดท่านอยากแสดงฤทธิเดช ลูกชายและลูกน้องก็จะได้เห็นเป็นบุญตา
แล้วแล้วจริงไหมคะที่เขาบอกว่า ขุนพันธ์เนี่ยเป็นจอมขมังเวทด้วยแบบยิงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ในทำนองนั้นนะ
แล้วหายตัวได้จริงไหมคะ
ฮะ ไอ้หายตัวได้ไม่ได้นี่พ่อบอกว่ามองพ่อไม่เห็นเอง
อืม
มันก็พูดยากไงเพราะผมก็ไม่เคยไปปราบโจรกับพ่อผมแต่ตำรวจบอกพ่อผมว่า
แล้วคุณ คุณลุงเคย
พ่อน้องหายตัวได้พ่อน้องยิงไม่เข้า
อืม
ผมถามพ่อว่าพ่อยิงไม่เข้าแกว่ามันยิงไม่แม่น
อืมเขาไม่เล่าให้ฟัง
อืม
แต่ถ้าถามนี่พ่อบอกว่ามันยิงไม่ถูก
อืม
ปืนมันด้านเอง
อืม
เพราะท่านปฏิบัติตัวนี่ คือพวกผมกับน้องชายนี่ทำไม่ได้มันเกินไป
เช่น
ยกตัวอย่างไม่ใช่ยกตัวอย่างไอ้เรื่องจริงตักน้ำมาเป็นขันใช่ไหมอาบน้ำก็เสกน้ำคุณพ่อผมมันจะมีถังน้ำอยู่ต่างหากจะไม่รวมกับลูกกับหลานกับเมีย
อ๋อแม้กระทั่งกับลูกกับหลานกับเมียก็ไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
อืม
ซักผ้าก็ต้องซักกะละมังอื่นเคร่งจริงๆนะทานข้าว
เคร่งมาก อืม
ห้ามเติมถ้าคุณหิวเยอะหิวมาก
ก็ตักทีเดียว
ตักทีเดียวให้เยอะทานเหลือไม่เป็นอะไร
อืม
แล้วข้าวแต่ละคำ พอจะทานข้าวก็ต้องเสกข้าวตักเสร็จเอาข้าวปาก ก็ว่าคาถา
ข้าวที่จะทานในแต่ละคำเนี่ยนะฮะ
นะ เสกเอาข้าวปากก็มะพอเคี้ยวก็อะอะอะพอกลืนก็อูทุกคำ